หนักมากครับ นี่ฝนตกหนักสุดๆ หนักมาก สนามเมืองทองยังสวยเหมือนเดิมนะครับ สวยมาก ให้ต้องเลื่อนแมตช์การแข่งขัน ครับ อยู่กับในใจมีแต่บอลนะครับ On the Match นะครับ แมตช์ อี พี ที่สองนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมเกมระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ กับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับ เกมกระชับมิตรนะครับ ก่อนที่จะเปิดเลกนะครับ สองพันสิบ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ เราจะไปดูว่า เอ่อตัวใหม่ๆกับโค้ชใหม่นะครับ ของเราจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับทีมเมืองทองนะครับ วันนี้จะขับรถไปนะครับ เพราะว่าหาข้อมูลคร่าวๆแล้วว่าที่จอดรถของเอ่อเมืองทองอะจอดที่ทะเลสาบ ถ้าขับรถยนต์ไปนะครับ แต่ถ้าขับมอไซค์อะผมลองหาข้อมูลแล้วยังไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่เจอก็เลยไม่กล้าจะขี่มอไซค์ไปนะครับ โชคดีที่ยังอยู่ใกล้ๆกับสถานที่พักผมนะครับ มันก็เลยขับรถไปได้นะครับ ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศในสนามจะเป็นยังไงบ้างนะครับ และภายนอกสนามนะครับ แฟนคลับผู้คนจะมาเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไปสนามเมืองทองนะครับ เป็นครั้งที่สองนะครับ แต่ยังไม่เคยเข้าไปดูนะครับ ครั้งแรกเคยไปแต่ ในสนามแล้วก็ไปที่ช็อปอย่างเดียวนะครับ เราจะไปดูนะครับว่า วันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ เกมแมตช์กระชับมิตรครับผม ไป ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจที่จอดรถนะครับ ว่าเขาจอดกันตรงไหน เพราะว่าข้างหลังทะเลสาบตรงนู้นครับ มันไม่มีทางเข้านะครับ ผมเข้าไม่ได้ ผมก็เลยไปเลาะๆจอดตรงแบบ ฝั่งตรงข้ามของ ทะเลสาบครับ แล้วตอนนี้ผมกำลังจะเดินเข้าไปตรง เอ่อ เหมือนจะเป็นใต้สะพานนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าใต้สะพานมีที่จอดไหม ครับผม บรรยากาศนะครับ ร้านค้าต่างๆนะครับ บริเวณ ทางเข้านะครับ ก็จะมีร้านค้าอาหารต่างๆนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเดินไปข้างหน้าได้ หรือเดินข้างในก็ได้นะครับ เราเดินเข้ามาในสนามแล้วนะครับ แล้วก็ เข้ามาในโซน ไม่รู้ด้วยโซนอะไรเมื่อกี้ แต่ว่าตรงโซนใต้ทางด่วน แล้วก็กำลังเลาะด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นห้องพัก ต่างนะครับ เพื่อจะไปข้างหน้า เพื่อจะไปเอาของรางวัลก่อนนะครับ ที่เขาจัดบูธอยู่ข้างหน้า นี้คนเยอะมากนะครับ แบบ เยอะกว่าที่คิดนะครับ คิดว่าแบบคนจะมาน้อยมากระชับมิตร แต่ว่า คนเยอะมาก แล้วตอนนี้ก็ฝน ฝนตกหนักด้วยนะครับ สนามหญ้าเทียมนะครับ เมืองทอง นี้ก็จะเป็นช็อปนะครับ ด้านหลัง จะเป็นช็อปเมืองทองนะครับ แล้วก็ที่ซื้อตั๋วจะอยู่ตรงนี้เลยครับ ข้างหน้า นี่ ทางเข้าอันนี้นะครับ โอเค นี่รับของรางวัลนะครับ อยู่ที่บูธมาสด้านะครับ ของจริงนะครับ แจกจริงนะครับ แจกตั๋วแล้วก็แจกเสื้อนะครับ บูธมาสด้านะครับ ผมไปเอาเสื้อในกิจกรรมของมาสด้านะครับ มาสด้าไทยแลนด์นะครับ เอ่อ ใครที่ขับรถมาสด้านะครับ ลงทะเบียนนะครับ ร้อยคนแรกแล้วก็ รับเป็นเสื้อนะครับของ เอ่อ นครราชสีมานะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้ให้อยู่นะครับ สุดยอดมากครับ แจกจริงนะครับ เล่นจริงได้จริง ซึ่งตอนนี้ก็กินลูกชิ้นนะครับ รอระหว่างฝนตก ลูกชิ้นในไม้เท่าไหร่นะ สิบบาท ลูกชิ้นไม้ละสิบบาท ลูกใหญ่มากนะครับไส้กรอกด้วย เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกันตอนนี้หิวข้าวมาก ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงนิดๆนะครับ บอลเตะประมาณหกโมงครึ่ง แต่ฝนตกหนักมาก โอ้ หนักมากครับ นี่ฝนตกหนักสุดๆ หนักมาก แบบโอ้โห ไม่รู้ว่า จะ เลื่อนเวลาแข่งหรือไม่ โอ้เข้ามาแวะกินข้าวอยู่ครับฝนตกหนักมากนะครับ อย่างภาพที่เห็นที่ถ่ายไป ตอนนี้กี่โมง
ห้าโมงครึ่ง
สี่โมงครึ่งเหลืออีกประมาณ ชั่วโมง เท่าไหร่นะ ชั่วโมงครึ่งนะครับ สองเกือบสองชั่วโมง เดี๋ยวจะดูกรมอุตุก่อนนะว่าเตะได้ไหม น้ำแก้วละสามสิบนะครับ แก้วใหญ่มาก แก้วใหญ่เลยสามสิบ แล้วก็อันนี้เท่าไหร่นะ
สามสิบ
สามสิบเหมือนกัน อันนี้เนี่ยไก่ ไก่เนี่ยถูก น่องละสิบบาท แล้วก็ข้าวเหนียวสิบบาทเยอะมาก นี่ นี่ นี่ชุดลายนี่น่ารัก <laughs> เออครับ ร้อยห้าสิบนะครับ แก้วเยติ ผ้าพันคอกระเป๋า เฮ้ยนี่เขาว่าเขาอยากได้กระเป๋าอยู่ กระเป๋าเท่าไหร่ อ๋อ รถนะครับรถ นี่ครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมหาตั๋ว Thai Ticket ในออนไลน์ของเมลตัวเองไม่เจอนะครับ เอ่อจำไม่ได้ว่าโหลดไว้ตรงไหนหรือยังไงก็เลยไปที่ตู้นะครับ ซื้อบัตรแล้วก็เอ่อเหมือนเอา ประวัติการซื้อให้เขาดูนะครับแล้วก็แลกเป็น ticket มาได้นะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับช็อปก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับสองฝั่ง ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับ ในโซน S นะครับ โอ้โซนนู้น คนเริ่มเยอะสนามสวยมากครับไม่น่าเชื่อ ครั้งแรกนี่ นี่เรานั่งหลังโกนะครับ โอ้สนามสวยสนามสวยจริงนะ สนามเมืองทองยังสวยเหมือนเดิมนะครับสวยมาก ขนาดแบบใช้มายาวนาน
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าคุณพาครับ I I am a volunteer and supporter for the
ตอนนี้เนื่องจากฝน ตกหนักมากๆนะครับ ทำให้ต้องเลื่อนแมตช์การแข่งขัน ตอนนี้ หกโมงสิบหกจริงๆต้องคิกออฟหกโมงครึ่งแต่ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้ เตะนะครับ ใช่แต่เป็นคอนเสิร์ตมาแทน จริงๆคอนเสิร์ตต้องจบไปแล้วนักบอลต้องพร้อมแล้ว แต่เดี๋ยวจะให้ดูสภาพสนามนะครับทำไมต้องเลื่อนเห็นในข่าวในกลุ่มเลื่อนเป็นสองทุ่มนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเตรียมจบของแชมพูกับครีมนวดให้หนูด้วยนะ เดี๋ยวเตรียมไว้ได้เลยนะ
ม ตอนนี้นักเตะเริ่มลงมาวอร์มแล้วนะครับ ตอนหกโมงสี่สิบ เมื่อกี้นะครับ โค้ชใหม่นะครับจีโน่นะครับเลสเชลี่นะครับ มา เรียกว่าทักทายแฟนๆนะครับถึงที่นะครับแจกเสื้อด้วยนะครับ เฮ้ยกองหลังคนใหม่กองหลังคนใหม่ปะใช่ปะ ใช่ นายลื่นลื่นลื่น หนึ่งศูนย์ครับ โอ้ ของเรานะครับพิชานะครับ จัดไปแล้วหนึ่งศูนย์ ไอ้เยี่ยมสวย เว้ย สวย มาแล้ว ครับน้ำส้มน้ำส้มเจ้าดังส้มไทยลีกนะครับน้ำส้มเจ้าดังที่ ไปสนามไทยลีก หลายสนามคนนี้ดัง คนจะรู้จักขายน้ำส้มตอนนั้นไปบีจีก็เจอ สวย อาลี แล้วของมา โอ้ กองหน้าคนใหม่ของเมืองทองนะครับ เบอร์เก้านะครับ เรียบร้อยนะครับ แมตช์แรก การสัมผัสบอลครั้งที่สองนะครับ ก็เป็นประตูแล้วนะครับ โอ้โห แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ กับเกมวันนี้นะครับกระชับมิตรนะครับ ระหว่างเมืองทองกับนครศรีธรรมราช
นะครับเข้าสู่ พิธีการมอบโล่รางวัลนะครับสำหรับการแข่งขัน
นครศรีธรรมราชนะครับ จบด้วยสกอร์เมืองทอง
Charity Football Match for Special Olympic Games สองพันยี่สิบสี่เป็นปีที่สาม
ชนะนะครับ สองหนึ่ง นะครับ ตอนนี้กำลังส่งนักเตะนะครับ
ติดต่อกันแล้วนะครับ
ก่อนจะกลับบ้านกันนะครับ
ที่ทางสมาคม Special Olympic
แล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกนะครับเมืองทองกับนครศรีธรรมราช
ได้จัดขึ้นมาครับ
ในแมตช์แรกนะครับของเมืองทอง
และลำดับต่อไปนะครับ เป็นพิธีมอบโล่รางวัลให้กับทีม
นี่นะครับพี่ตองนะครับ อยู่ในสนามนะครับ ขอลายเซ็น ผมก็ได้ถ่ายรูปไปด้วยนะครับ อ่าพี่ตอง